เดินทางมาถึงตอนที่ สี่ ของการเที่ยวจีนในครั้งนี้แล้วนะคะ และตอนนี้เราจะพาทุกคนนั่งรถไฟจากเฉินตูไปเที่ยวแบบ one day trip ที่เล่อซานกันค่ะ ชมพระใหญ่เล่อซานและถ้ำพระ Oriental Buddha Capital ที่มีพระและเทพเจ้าแกะสลักในถ้ำเยอะมากๆ บอกได้เลยว่าอลังการมากค่ะ และจะอลังการขนาดไหนมาตามดูกันค่ะ อร่อย ถ้ามาแนะนำ ถ้ามาเล่อซานแนะนำให้มากินนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สี่ของการเดินทางแล้ว
นี่ค่ะ แล้วไปไหนวันนี้อะ
ไปเล่อซานค่ะพระใหญ่เล่อซาน
อ๋อเหรอ เฮ้ยวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ
เหรอ เมื่อกี้ยังสั่นอยู่เลยว่ะมา
<laughs>
คือ
ต้องใส่ที่เสร็จตลอดเวลาเออเห็นเห็นก็ลูกบอกว่าสิบ
เออ
สิบเอ็ดองศาแต่พอมาแล้วมันไม่ใช่ไง
สิบเอ็ด แดดมันยังไม่ออกอืม
อืม อืม
นั่นแหละ เดี๋ยวว่าเราจะไปเล่อซานค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงกว่า
แต่ที่จีนน่ะสนุกมากแล้วก็แล้วก็จะแนะนำว่าถั่วเนี่ยหาที่เมืองไทยไม่มี ตามหาหลายที่แล้วก็ไม่มีนี่ถั่วประจำแม่ประนอมนะคะ ถั่วเนี้ยอร่อยมากทานกับน้ำเก๊กฮวย
<laughs>
อร่อยเลยค่ะ
จ้ะอ่าฮะเออก็เราจะไป เล่อซานกัน ขึ้นรอบเก้าโมงยี่สิบสอง ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่เล่อซานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ไป เลี้ยวซ้ายจ้า ตู้น่าจะตรงนี้
เตรียมเมืองคนละสองหยวน
ต้องดูว่าป๊าจะขึ้นคันไหน มีสองกับห้า
เคสอง หกศูนย์หนึ่งหรือเคสองใช่ไหม
เคสองอีกแปดนาทีถึงค่ะ
เออโอเค จะสองหยวนคุ้มไหม
สองหยวนฮะ
แล้วเอาอะไรจ่าย
โอเค
มีแชทได้
จะเอาเอาเหรียญอะไรไม่เป็นไร
เอาเหรียญใช่ไหม
เหรียญเตรียมมาแล้วไง รีแชทอะไรยาก
โอเคค่ะ จากตอนแรกที่ว่าจะขึ้นรถ <laughs> ว่าลิ้นพันแล้ว จะขึ้นรถบัสนะคะ เราเปลี่ยนมาเป็นเรียกดีดีไปแทน สิบเจ็ดหยวน เรียกจากที่สถานีรถไฟไปที่ พระใหญ่เล่อซานนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะเรียก
ก็คือเป็นรีวิวที่ใครตามไม่ได้ใช่ไหมคะสองคน
แต่ว่าเพราะว่ามากันสี่คนอ่ะ มันก็เลยหารกันถูกไง
ใช่ใช่
ถ้าจะเรียกแท็กซี่หรืออะไรพวกเนี้ย
พอมาสองคนก็ไปตามคลิปอื่นนะคะที่ไม่ใช่คลิปคนนี้
เออ
แต่ว่าส่วนมากเข้าไปสองคนก็ขึ้นเทคแท็กซี่
<laughs> สองคนก็คือแท็กซี่แล้วเหรอ
เพราะว่ามันต่างกันนิดหน่อยก็มีคนพูดไง
อ๋อเหรอ
ต่างนิดหน่อยก็ขึ้นแท็กซี่ดีกว่า
อ๋อ ความสบายอ่ะเนาะ
ใช่ใช่
แต่ถ้ามาคนเดียวท้วนก็เนี่ย รถบัสขึ้นเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ เค สอง หรือไม่ก็หกศูนย์หนึ่งได้หมดเลย โอเค ไป ระวังมอไซค์ เอาละ เรียกรถได้ เดินออกมาหน่อยแล้วค่อยเรียกรถนะ
เดินก่อน
นี่ข้างบนโจ๊ก
อ๋อนี่ไงมีมีมีนกมีนกอะไร
อ๋อเจ้าเปล่า เดี๋ยวเฮ้ยเจ้าหมาอุ้ย
ที่การตาม
ชิมเบิ่ง อันนี้ขอเผ็ดๆมา
มันม่วนอ่ะ
ม่วน
แต่ไม่เผ็ด
ๆอย่าเจอร้านถูกใจป้าป๋า ถ้าถูกใจป้าป๋าแปลว่าคนอื่นตามมาได้นะ
ดีดีแต่อันเนี้ยแปลว่าเค็มมาก
เฮ้ยแต่มันดีใช้ได้อร่อย ร้านอยู่ตรงนี้ หน้าทางที่ซื้อตั๋ว ตั๋วเข้าไอ อะไรสักอย่างเออ แล้วก็หน้าวัด
อันนี้ติดกับศาลาเนี่ยลูก
เออร้านอยู่ตรงนี้จ้า อร่อย
อร่อยมาก confirm
สำหรับใครที่มาลงทางเซาเกตถ้าจะไปพระใหญ่ให้เดินตามลูกศรนี้ไปค่ะจะใกล้มากส่วนถ้าใครจะไปถ้ำพระให้มาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนคนละห้าสิบหยวนแล้วเดินขึ้นบันไดไปค่ะ ไปเลย ไปดิ ไปดีๆเร็ว
เบื้องหลังถ่ายทำ
สูงสูง โอ้
เดี๋ยวลดลดลดแสง
โห โหแบบชอบอ่ะอลังการจัง ว้าว โอ้โห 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 แต่ว่า เข่าแจ้ก็ เข่าแจ้ก็ไปแล้วเหมือนกัน ไป ตรงเศียรพระใหญ่นะคะ แต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยว พระใหญ่อันนี้นะคะ เป็นประมาณแบบนี้ คือวันเนี้ย ทางไปจาก เศียรพระลงไปที่ พระบาทเท้าพระอืมปิด ลงไม่ได้แล้วก็ค่าเข้าเนี่ย ค่าเข้าพระแปดสิบหยวนต่อคนสำหรับแบบวัยรุ่นนะ คนสูงอายุ หกสิบหรือห้าหกสิบห้าเนี่ยฟรี เราก็เลยไม่ได้เข้าไป ก็เลยไม่ไม่ไม่ดูดีกว่า ถ้าเข้าไปดูได้แค่เศียรพระข้างบน อืม ไป ถึงแล้วจ้าพระใหญ่นี่เลย ดูรูปนี้แทน เอ๊ะ คือถ้าไม่อยากเดินขึ้นลงตรงพระอะนะคะ มันเขามีเป็นเรือด้วย นั่งเรือเจ็ดสิบหยวน แต่ว่าไม่ได้ขึ้นที่นี่นะ มันต้องไปขึ้นอีกจุดหนึ่ง แต่ว่าอันนี้คือไม่ไหวกันแล้วไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่ตลาด ไม่ใช่ตลาด ถนนคนเดินกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อเอาไว้ไปถึงแล้วเดี๋ยวขึ้นชื่อให้ เราจะไปกินเป็ดย่างกัน ปะ ซื่อสือสี่สิบครึ่งตัวสี่สิบ
ไม่ไม่ใช่คนเยอะมันอยู่ที่ว่าจังหวะ
นี่ไงก็เนี่ย ป้ายคนเยอะจะตาย
คนเคยเยอะ
ครึ่งตัวสี่สิบ ลองไส้กรอกแดงอันนี้
น่าจะไส้กรอกแดงไหม
ฮะ
อันนี้เหรอซ้าย
อันนี้แหละ ไปเอาแกะ
แล้วด้านขวาคืออะไรนะคะ
ไม่แน่ใจอะมันไม่ได้เขียนอะ
เนี่ย
ไม่รู้ มันเขียนอะไรฤดูเผ็ดอะไรก็ไม่รู้
ฤดูเผ็ด เอาปะ
ใกล้ถูกกว่า
อยู่ไปมื้อนึง
อ๋อ
ร้านนี้ไม่ใช่ถนนคนเดิน อันนี้ไม่ใช่ถนนคนเดินเหรอ
อร่อยไหม
ไอเป็ดนี่อร่อยดีนะ
น้ำพริกไม่เคยไปกินอ่ะแล้วทำไม
นุ่มดี นุ่มมากเลยอะ
เออไม่งั้นหนังมันกรอบ
อร่อยอะ มาปลาต้องโขอร่อย ปลาไม่ชอบหม่าล่า
อืม
เอออร่อยไหมเอาเพิ่มไหม
เอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะเอาอะไรเพิ่มเอาเหมือนเดิมอ่ะเพิ่ม
ป้าจะไปดูเอง อ่า
เอาตังค์ให้
เอาเหมือนเดิมเพิ่มทุกอย่าง
เอาอิ่มแล้วเหรอ ไม่ลองไก่อันนู้นเหรอ ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
ครึ่งตัวก็พอไหม
ร้านนี้ป่ะ
ร้านไหนร้านคนเยอะ
ร้านนี้คนเยอะ
ร้านร้านนี้อ่ะ
อืม
ลดราคามั่งน้ำเบาๆ
แก
โอ้ อ๋อนี่เคลือบแบบ
อันนี้ร้านเป็ดแรกที่เรากินนะคะอันนี้ อร่อยหวาน แล้วก็ข้างในตรงนี้ก็จะมีพวกแบบหม่าล่าอะไรพวกนี้คือเรานั่งตรงนี้สั่งตรงนี้แล้วก็นั่งกินตรงนี้ได้เลย อร่อยถ้ามาแนะนำถ้ามาเล่อซานแนะนำให้มากินนะคะ ป๊าไปซื้อเป็ดร้านนี้เพิ่ม อร่อย ดูความความฉ่ำ ฉ่ำหวานของเป็ด เดี๋ยวหาย อืมลองกินดู เป็นไง หวานเค็ม อร่อยมากร้านเนี้ย ร้านที่ชี้ให้ดูตรงข้ามเมื่อกี้
ทำไมถึงรู้ว่าอร่อย
เพราะว่าเราเทียบสองสองร้านใช่อีกร้านหนึ่งมันจะแห้งๆกว่านี้นิดนึงแต่ว่า
เพราะซื้อมาแล้วสองร้าน หวานน้อยกว่า
เออหวานน้อยกว่าแห้งกว่าหน่อย
อันนี้แล้วแต่ถ้าคนที่ชอบ
แล้วแต่ความชอบ
ที่ชอบแบบหวานหวานฉ่ำๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะติดมือ เออถ้าคนที่ชอบหวานหวานฉ่ำๆเลยอ่ะก็คือต้องร้านนี้
และเนื้อเนื้อเค็มตัวเนื้อเค็ม aftertaste คือแบบมีกลิ่นตรงฟันหน่อยด้วย
ใช่ใช่ มันจะหอมหอมน่าจะหอมกว่าแต่ว่าอีกร้านนึงเนี่ยจะหวานน้อยกว่าอ่าเนื้อก็จะแห้งกว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวพวกเราชอบอันนี้มากกว่ามันจุยซี่กว่า
เออ เออ ใช่ ใช่ ส่วนโดนไปตัวหนึ่งนะคะอันนี้ ครึ่งตัวประมาณสี่สิบหยวนโดยประมาณ ป้ามาช่วยถือมา เอาอีกเหรอ
น่าน่าสนใจเกี๊ยวมันนะ
เอาป่ะล่ะ
จะลองไหม
สิบลูกสิบแปดหยวนนะ
ฮะแป๊บเดียว เสียเอ่อ十八块
ได้ไหมมันดูบางๆนะ มากินดิ ก็ลองให้รู้ เป็นไง
แป้งลุยๆอ่ะแป้งมันแบบแป้ง ลุยที่หมายถึงไม่ได้อร่อย
เสร็จแล้ว เรียกรถกลับสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับ กลับอะไร กลับเฉินตูกัน ไปเดินถนนคนเดิน กินข้าวต่อ ไม่ใช่กินข้าว กินอะไรเล่นต่อ <laughs> ดูหน้าคนนี้ <laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ถนนคนเดินพรุ่งนี้ได้ไหมหมามาเหนื่อย
เดี๋ยวมากลับไปนอนพัก
หลังจากกลับจากเล่อซานเราไปกันต่อที่ตึก ไอ เอฟ เอส แวะกินห่านย่างกันแล้ววันถัดไปไปเที่ยวในเฉินตูอีกวันค่ะ แต่เดี๋ยวขอรวมไว้ในคลิปสุดท้ายที่เที่ยวและร้านอาหารในเฉินตูแทนนะคะ ฉะนั้นในตอนต่อไปเราขอพาสไปวันที่ หก ก่อนเลย จะพาทุกคนไปเที่ยวที่สี่ดารุณีกันค่ะ และรอตามชมกันนะคะ